ผัดแพ้ผัดชนะกันมานะ
ภาคที่สามจะจบลงแบบไหนครับเจอกันที่จังหวัดพะเยา เพชรชัยเมธก็ยังเดินเหมือนเดิมครับอาศัยลูกหนักเข้าว่า รุ่งกิจวันนี้แกมีความเร็วครับอ้าวเตะขาแยบอ้าวประสานแข้งซ้ายกันครับ แดงได้เร็วน้ำเงินได้หนัก
โอ้โห
ใครจะเป็นผู้ชนะครับพี่ติ๊บ
ต้องดูแล้วครับรุ่งกิจ ยกเหมือนเดิมแต่ว่าที่ไม่เหมือนเดิมคือเพชรชัยเมฆครับยกนี้นี่เดินเร็วแล้วออกเยอะขึ้นกว่าเดิมครับส่งสัญญาณแล้วครับว่าหาเรื่องครับตอนนี้
ถ้าพี่ติ๊บเอี้ยวภาคอย่างนั้นน่ะผมว่ายกหน้าพี่ติ๊บภาคบนเวทีแน่นอนครับ อ้าวเดินเข้าหาครับเพชรชัยเมธ ขยับเข้าไปครับ เตะซ้ายพยายามเตะคืนแต่เพชรชัยเมธกระถีบสกัดเลยครับ
อืม
เตะขวามาครับรุ่งกิจพยายามต่อยท้องคืนครับวงในล็อกคอขวาคอไว้ก่อนแล้วตีขวาครับรุ่งกิจ อ่ะแยกมาก่อนครับ เดินทำเกมเข้าหาใหม่แล้วครับเพชรชัยเมธ
ส่งสัญญาณครับว่าต้องการเอาลูกหนักครับมาท้าดวลกับรุ่งกิจครับ เร็วได้เร็วไปแต่ว่าเพชรชัยเมธบอกขอลูกหนักแต่ว่าจังหวะนี้ครับแม่รุ่งกิจ ล็อกได้ดีครับ
เนี่ยแค่คีบเมื่อสักครู่นี้โอ้แกคีบเป็นคีมปักตายเลยครับรุ่งกิจ อ่าเพชรชัยเมธ ประเภทเด็กดื้ออยู่แล้วครับนักสู้จากร้อยเอ็ด ตอนสมัยเป็นคิมรวยสันติอุบลนี่นี่ถือว่าไอแอดเบอร์ต้นๆภาคอีสานครับเตะขาไปก่อน รุ่งกิจยึกยักหมัดมา แกฉกหมัดได้ไวครับรุ่งกิจ
แข้งขวาเตะมาครับ โอ้หมัดซ้ายของเพชรชัยเมธครับแม่กวักมือเรียกบอกว่าเดินเข้ามาหน่อยครับ เตะขวาเจอเจาะล่างคืนครับ ซ้ายกระแทกก็เจอแข้งซ้ายของเพชรชัยเมธนะครับกวักมือเรียกรุ่งกิจครับเพชรชัยเมธเตะซ้ายเจาะล่างรุ่งกิจเตะซ้ายคืนครับวงในพยายาม แทงมาเลยครับแค่เข่าขวาของเพชรชัยเมธ แข้งขวาเตะไปครับเพชรชัยเมธรุ่งกิจเตะซ้ายหมัดซ้าย เพชรชัยเมธขยับเข้ามาครับหมายมั่นปั้นมือจะเอาคืนเจอจิ้มลำตัวมาเตะขวา
เจาะล่างครับทั้งคู่นี่ถือว่ายัง อยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับเตะกันไปหลายชุดแล้วนะครับมาแต่ว่าท่าตรหดยอดเยี่ยม แยบไว้ แยบขวาแกไวครับ เพชรชัยเมธเก่งกำปั้นเกรงกำปั้นครับมาแต่ว่ารุ่งกิจแกไม่เป็นเป้านิ่งครับ
ด้วยความใจเย็นครับเดินเข้าไปเอาเจอเจาะล่างอีกแล้ว พอวงในแกแกล็อกคอไว้เลยครับรุ่งกิจ พยายามล็อกพยายามกดพยายามหักนะครับ เดินเข้าไปครับเพชรชัยเมธ จ้องละพี่ติ๊บจ้องละพี่จ้องผม <laughs> นักมวยก็จ้องกันอยู่
อาจจะบอกว่ารุ่งกิจมาเกมนี้ครับทำเอาเพชรชัยเมธนี่ปวดหัวครับแล้วก็ต้องเหนื่อยกว่าเดิมครับเอ้าโอ้พยายามจะก้มต่อยท้องแต่ว่ารุ่งกิจก็พยายามจะบวกศอกครับแม่เป็นจังหวะหวาดเสียวในช่วงปลายยกสามครับพักครู่เดียวครับยกหน้ายกสี่เดี๋ยวมีดีให้ดูครับ
ตามกันต่อนะครับนี่เป็นคู่เอกในช่วงที่สองรุ่งกิจกับเพชรชัยเมธ หมัดหน้าแกยอดเยี่ยมจริงๆครับ ขวางไว้ตี อ่ะพยายามจะ มาใช้ทุกกลเม็ดเหมือนกันครับเพชรชัยเมธ โอ้แต่ว่ารุ่งกิจแกประเภทแบบเร็วแล้วก็ตีหัวเข้าบ้านเลยครับ
ดูครับแม่เพชรชัยเมธพยายามจะเร่งเกมครับ ลุยเข้าไปแต่ว่าดูรุ่งกิจครับมาล็อกแล้วตั้งไว้ครับ ค่อนข้างที่จะอึดอัดเลยครับทางด้านของเพชรชัยเมธครับ พอเจอรุ่งกิจมาเกมนี้ครับแต่เขาเองก็พยายามแล้วเอาลูกหนักเข้าไปครับสาดเข้าไปครับทั้งแข้งทั้งหมัดแต่ว่า แม่จังหวะสุดท้ายครับ โดยความรีบด้วยเกมที่มันกดดันให้เขาต้องเร่งเลยครับทำให้มันเข้าทางรุ่งกิจแล้วครับตอนนี้
ยังเดินอยู่นะครับเพชรชัยเมธหัวจิตหัวใจนี่สอบผ่านอยู่แล้วครับ รุ่งกิจ วันนี้อาวุธอาวุธมวยแกเยอะมากเลยครับ แล้วเข้าในนี่รวบใต้ปีกไว้ก่อน รวบใต้ปีกเป็นการเก็บอาวุธแล้วก็เผาเวลาครับ
แข้งขวาเตะเข้าไปครับขยับเข้าหาแล้วครับเพชรชัยเมธครับ รุ่งกิจก็พยายามอาศัยลูกจุกจิกครับมีอาวุธคอยดักเข้าไว้ครับไม่ให้เจาะเกมรับง่ายๆครับ หมัดขวาลำตัวครับ แล้วนี่ครับพอได้หมัดไปหนึ่งหมัดก็แกพยายามกอดไว้ครับ รุ่งกิจ
ยังหาหนทางครับเพชรชัยเมธเฉียวไปนิดเดียวครับมาซ้าย นี่ครับและจังหวะสุดท้ายก็เป็นรุ่งกิจครับ ที่พยายามคุมไว้ได้ดีครับอ้าวยังไม่ยอมครับ ตราบใดที่ยังไม่หยุดก็ยังมีโอกาสครับเพชรชัยเมธหมัดไปไหนหัวขวามาดูครับรุ่งกิจว่า ก้มหลบหน้าหวาดเสียวครับ
ต้องอาศัยของหนักอย่างเดียวนะครับเพชรชัยเมธ เหวี่ยงเข้าไปครับ กำปั้นเขาบอกว่าไม่มีรูครับเหวี่ยงเข้าไป ว่าแต่พอเนี่ยแหละครับต่อยค่อมต่อยพลาดเป้านิดเดียวครับรุ่งกิจแกก็เข้ารวบไว้ก่อน น่าเป็นมวยที่ชกยากนะครับรุ่งกิจ เนี่ยครับเดี๋ยวขึ้นบนเดี๋ยวลงล่างว่าจุกจิกแล้วหมัดกระแทกนี่แกหมัดไวด้วยครับหมัดหน้าครับ
เรารูปร่างได้เปรียบด้วยแล้วครับช่วงชกที่ยาวกว่าครับขยับมานี่เห็นแล้วก็เลยเลือกได้ครับกับสถานการณ์ที่มันดูดีแบบนี้ครับรุ่งกิจ
อ้าวทุกทีมลำตัว <laughs> โอ้โหเกือบไม่ทัน ส่งไม้มาซะเร็วอ้าว เออ พยายามหาช่องต่อนะครับเพชรชัยเมธ
หาเจอไหม
ยังสู้สยางครับ
หาเจอไหม
หารูต่อไป หารูหาช่องต่อยไม่ต่อยครับ
ตับอืม
พอง้างจะต่อยแกลัดไว้เลยครับรุ่งกิจ อ้าปากเห็นลิ้นไก่แล้วหรือเปล่าครับหมดยกที่สี่ครับ
ชัยเมธครับแล้วก็เช็ดหน้าเช็ดตารุ่งกิจสักหน่อย สามนาทีสุดท้ายครับภาคที่สามรุ่งกิจกางเกงสีแดงครับเพชรชัยเมธกางเกงสีน้ำเงิน ว่าแล้ว
ลุย
step footwork ของรุ่งกิจ ว่าพละกำลังไม่มีตกเลยครับยกสุดท้ายแล้ว
แม่ไฟนี้นี่เหมือนมีพลังวิเศษครับรุ่งกิจเหมือนตั้งใจครับ ตั้งใจเป็นพิเศษเลยครับเข็นผลงานเข็นฟอร์มออกมาได้ดีครับแต่ก็ยังสรุปไม่ได้ครับเพราะสองนาทีเศษๆตรงนี้ครับแม่เพชรชัยเมธยังมีศอกให้ได้ลุ้นครับยังมีสับให้ได้เสียว ต้องดูครับว่ารุ่งกิจครับ จะ ประคองตัวเองไปตามที่ตัวเองต้องการได้หรือไม่ครับกับสองนาทีที่เหลือตรงนี้
พยายามจะเหวี่ยงหมัดแล้วครับ ทางเลือกไพ่ใบสุดท้ายของเพชรชัยเมธ ว่าแต่ว่า รุ่งกิจไม่ไม่เป็นเป้านิ่งครับเนี่ยครับทีบโอ้โห
โอ้โห
มาพยายามจะใช้ศอกกลับนะครับแต่รุ่งกิจนี่ออกมาจากมุมทันครับ ไวมากครับรุ่งกิจวันนี้เอาเอาหมัดหมัดหมัดมาพยายามจะเข้ารวบเข้ากอดไว้ก่อนครับ
เอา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 
ไวก็จริงแต่ยังประมาทไม่ได้ครับเพราะเพชรชัยเมธยังไม่ยอมนะครับเออ เอา หมัดไม้ศอกไม้ครับ เพชรชัยเมธ
แม่ถ้าเป็นสาวๆก็บอกว่าอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวครับแต่ว่าถ้ารุ่งกิจก็ต้องบอกว่าอย่าปล่อยมือปล่อยกาดครับเพราะไม่งั้นนี่เดี๋ยวหัวทิ่มได้ครับเพชรชัยเมธนี่จ้องจะต่อยหมัดอยู่แล้วนะ
อย่าเหมือนเราสามคนครับปล่อยตัวปล่อยใจ
<laughs> ด้านหลังกลับไปยังด้านหลังกลับไปยัง
เสียงคุณเอกแก้วๆแบบนี้น่าจะไม่อยู่แล้วล่ะ
<laughs> นับถอยหลังนะครับเหลืออีกหนึ่งนาทียี่สิบวิ
โอ้โหนี่เหลือไปด้านซ้ายนี่ซุปเปอร์สตาร์ซ้ายปรมาณูยังอยู่นะ ยังยืนให้กำลังใจอยู่ข้างเวทีนะเจ้าบุญหลง โอ้วันนี้เตะซ้ายได้สะเดามากอ้าวเพชรชัยเมฆครับเตะสองชั้นไปเลยครับแม่แต่ว่ารุ่งกิจบอกว่าเห็นหมดแล้วครับ
พยายามทุกอย่างเหมือนกันนะครับเพชรชัยเมธ โอ้โหแต่ว่าวันนี้รุ่งกิจ ว่าความเร็วนี่ เสมอต้นเสมอปลายครับ
ดูมีความตั้งใจมากครับขณะที่เพชรชัยเมธเองก็ตั้งใจไม่แพ้กันแหละครับแต่ว่าวันนี้ครับ การวางหมากวางเกมของเขาครับต้องยอมรับเลยครับว่าไปเข้าทางรุ่งกิจจริงๆครับ
และรุ่งกิจนี่เป็นนักชกอีกหนึ่งคนนะครับที่ซุปตาของเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นเสกสรรออกขวัญเมืองแล้วก็รถถังจิตเมืองนนท์บอกนะครับว่าเป็นนักชกที่ชกแล้วปวดหัวชกแล้วจุกจิกชกยากครับ
วันนี้ขอบพระคุณไปยังทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาร่วมบันทึกประวัติศาสตร์ด้วยกันอีกหนึ่งหน้านะครับนี่คือมวยรายการใหญ่ครบรอบ สี่ สี่สิบหก ปีของจังหวัดพะเยานะครับ แม้ว่าฝนจะตกลงมาแต่ทำอะไรไม่ได้ครับ ด้วยหัวใจนักสู้ของทุกท่านแหละครับแล้วก็นักสู้บนเวทีด้วยครับ มาถึงตรงนี้ก็ขอบพระคุณอีกครั้งนะครับไปยังกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติครับการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับรวมไปถึงที่ขาดไม่ได้นะครับหัวเรือใหญ่อย่างจังหวัดพะเยานะครับแล้วก็คู่มวยดีๆแบบนี้จาก PETCHYINDEE นะครับทั้งเสนาวิรัตวชิระรัตนวงศ์แล้วก็เสียโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับ
ขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่มีส่วนร่วมและเชื่อว่าปีที่ สี่สิบเจ็ด ของจังหวัดพะเยาทีมงาน PETCHYINDEE น่าจะได้โชว์ผลงานจัดที่กวานพะเยาอีกครั้งหนึ่งครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ เป็นมุมแดงครับรุ่งกิจบอรุ่งโรจน์เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนเพชรชัยเมธสจโต้งปราจีนไป เท่ากับว่าขึ้นนำสองต่อหนึ่งนะครับ ภาคที่สาม แหมพอชนะนี่โอ้โหหน้าตานี่หล่อขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวไปพบกับบนเวทีเลยครับ
ช่วงสุดท้ายเดี๋ยวจะมีการมอบรางวัลสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อเป็นความภาคภูมิใจและก็เป็นเกียรติยศของนักมวย
มอบเยอะๆได้ไหม อย่ามอบเล็กน้อยสิแหมรายการใหญ่แบบนี้ต้องมอบเยอะๆ
สามรางวัล <laughs> เอาละ